สวัสดีจ้าเพื่อนๆเจอเจอกับช่องวรา แฟมิลี่อีกแล้วนะคะ <laughs> เย็นนี้นะคะอาหารทำให้เด็กๆก็คือจะเป็นยำวุ้นเส้นนะคะ ยำวุ้นเส้นใส่หมูสับแล้วก็ไส้กรอกนะคะง่ายๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีผัดเปรี้ยวหวานที่เหลือเมื่อเช้าเนี่ยให้เขากินด้วยนะคะ อืมของของเหลือตู้เย็นเราต้องจัดการให้หมดนะคะอย่าให้เหลือนะคะ มาจ้าเพื่อนๆมาชมกันจ้า หมูบดจ้ะพี่น้องหมูบดก็กำลัง ทำนะคะวุ้นเส้นแยกไว้แล้วหนึ่งห่อนะคะ อันโทรศัพท์ข่อยไหมพี่น้อง นี่นะคะ ใส่กรอกพี่น้อง ใส่กรอกต้นหอมจ้า มา เอากับมาตั้งกล้องแล้วก็เว้าเว้าผู้เดียว เว้าสัพเพเฮระในการ ทำอาหารเนาะพี่น้องเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ มีจักช่องก็อย่าเพิ่งเบื่อกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะใส่หอมแขกด้วยนะคะ หอมแขกหอมแขกนะคะ หอมแขกเด็กๆก็ไม่ค่อยกินนะคะใส่ไปก็นี่แหละ คุณแม่นี่แหละเป็นคนกินแทนอืม เดี๋ยวนะคะ บักนาวไหม น้ำแตกยั่วๆอยู่บักนาวต่างประเทศหน่วยใหญ่ๆเวลาเราซื้อเราต้องเลือกนะคะเพื่อนๆ ถ้าถ้าเราบีบแล้วเปลือกมันบางอ่ะน่าเอาอยู่เพราะน้ำเยอะแต่ถ้าเปลือกหนาหั่นไปแล้วบีบน้ำไม่ออกอย่าไปเอาเด้อ เวลาซื้อก็ต้องเลือกนะคะไม่เลือกไม่ได้ เดี๋ยวจะได้ของมาแบบไม่โอเคแล้วจะเสียตังค์ฟรีพี่น้องจ๋ามาสั่นวะ <laughs> เบาสู้กันฟังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ขากล้องค่อยก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆตอนนี้ค่อยก็ ปิดเตาแล้วเนาะค่ะเนาะ ส่วนผสมของเรานะคะง่ายๆค่อยไม่ได้ตำพริกเด้อค่อยใส่พริกผงนะคะ เหมือน ยำวุ้นเส้นโบราณเลยเนาะ <laughs> หมักไผ่หมักมันพี่น้อง เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็น ความแซ่บนะคะบีบมะนาวลงไป เดี๋ยวมันแซ่บๆสมๆเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเฮา สมมติว่าเฮาไปย่างปลาเนาะวิ่นเวียนอยากหากพี่น้อง ได้อันได้ของสมๆเผ็ดๆนี่มันซวงเด้พี่น้อง ผู้ใดคิดคือข่อยเนี่ย เย็นนี้ก็เพิ่งล้างกล่องอาหารให้ลูกๆเสร็จนะคะ โอ้ เอากระเก็บนั่นเก็บนี่ไปเมดมือแล้วพี่น้องก็เฮ็ดไปตามภาษาแม่บ้านค่ะ โอ้ยยังงอแงใส่แม่เถอะบักลาเอ้ย คุณชายดำ ดำปีปี้ ปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ขาดไม่ได้คือผงนัวนะคะ ผงนัวเราก็ใส่พอประมาณอย่าไปใส่เยอะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ พริกผงของเรานะคะ มีการซิดใส่ด้วยพี่น้องบ่ได้ตักหรือซิดเอาพี่น้อง ซิดใส่ให้มันเป็นรสชาติแซ่บนะคะเพื่อนๆเห็นสีแล้วก็นะ นี่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็หยุมนะคะ หยุมเส้นใส่นะคะเพื่อนๆค่ะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ดกินเอง เนาะค่ะเนาะ ให้มันแซ่บให้มันนัว บ่มีคนถือกล้องให้พี่น้อง อัน ลูกสาวข่อยก็เข้าห้องไปแล้วข่อยก็คนข้างนึงถือกล้องข้างนึง <laughs> เห็นไหมคะ น้ำจงหลงนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะมันก็จะดูด เส้นมันจะดูดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นมาม่าหรือยำวุ้นเส้น น้ำลายปันใดกับแบบ หายค่ะพี่น้อง <laughs> บัดนี้เราก็ต้องซิมเนาะค่ะเนาะ หาซ้อนก่อน เปรี้ยว เผ็ด รสชาตินัว นัวอยู่พี่น้อง นัวนะคะนัว นี่จ้ะพี่น้อง ถ้าถ้ามันมีถั่วใส่หรือว่า พวกถั่วพูใส่เนาะ มันก็จะคล้ายๆแบบ เหมือน ยำวุ้นเส้นโบราณไหมอ่ะเพื่อน อันนี้เราใส่พริกผงคั่วนะคะ พริกผงที่คั่วมาแล้วนะคะ มันก็จะประมาณนี้ค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า อาหารแบบบ้านๆนะคะ มากินเป็นโมกันจ้าอาหารเย็นนี้ของเด็กๆนะคะแม่ก็จะชิมนิดนึงนะคะ คุยกันต่อเฮา เฮามักคุยข่อยมักคุยแต่บ่ฮู้ว่าเพื่อนๆสิมักฟังข่อยบ่ <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆจะอยากฟังเราพูดไหมแต่ว่าเราก็ชอบพูดนะคะ สไตล์เราเราก็พูดอยู่อย่างเงี้ย อื้อหือพี่น้องเลย เนาะ ขอขอชิมเส้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ชิมแบบว่าอวดโมนิดนึงด้วยค่ะเด้อ ต้นหอมแล้วก็ใส่กรอกน้ำเนาะค่ะเนาะ อืม อืม แซ่บค่ะเพื่อนๆ ดีแล้วนะ เพื่อนๆสิได้ชมน้ำเนาะค่ะเนาะ เฮ้ยเออ พี่น้องจะตกใจเด้อเพราะว่า ก้อยจามยังสี่เป็นประจำเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆขาใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะขอโทษขออภัยนะคะกล้องก็จะขยับบ่อยบ้างอะไรบ้างนะคะ มาจ้าเพื่อนๆยำวุ้นเส้นสไตล์ค่อยเด้อลูกๆก็ต้องกินนะคะ <laughs> เป็นยังไงเพื่อนๆมาชมน้ำปลาไก่แล้ว <laughs> อันนี้ก็คือบ้านเช่าที่ป้าไก่เช่าอยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจกดเลิฟกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องวรา แฟมิลี่ด้วยนะคะแล้วก็ หากผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ขอให้เพื่อน สุขสมหวังสมความปรารถนาทุกประการนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ปังๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ